สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ข่าวนี้นะครับเป็นข่าวดีของกลุ่มบัตรคนจนนะครับก็คือในวันพรุ่งนี้นะครับ 28 ตุลาคมจะมีการชงครม.นะครับเกี่ยวกับมาตรการเน็ตคนละครึ่งนะครับเป็นมาตรการที่จะให้เฉพาะกลุ่มบัตรคนจน 13.5 ล้านรายนี้นะครับเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ทั้งหมด 3 เดือนนะครับเพื่อลดความเหลื่อมล้ำนะครับ ข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์นะครับกสทช.เสนอโครงการเน็ตคนละครึ่ง 160 บาทต่อเดือนให้กระทรวงดีพิจารณาก่อนเข้าครม. 28 ตุลาคม 68 เล็งช่วยคนจนเข้าถึงเน็ต 40 กิกนาน 3 เดือนพร้อมแผนอัปเกรดมือถือ 2G เป็น 4G 5G ลดเหลื่อมล้ำเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 68 นายไตรรัตน์ วิริยะศิริกุลรองเลขาธิการรักษาการแทนเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.เปิดเผยว่าสำนักงานกสทช.เตรียมเสนอโครงการเน็ตคนละครึ่งสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนกว่า 14 ล้านคนให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.พิจารณาในวันที่ 28 ตุลาคม 68 โดยใช้งบประมาณจากกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียงโทรทัศน์และโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะหรือกทปส.เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อยสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเพื่อการศึกษาได้อย่างเท่าเทียม ทั้งนี้กสทช.ได้หารือกับผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือโอเปอเรเตอร์โดยเอกชนเสนอราคาไว้ที่ 199 บาทต่อเดือนไม่รวมภาษี ถ้ารวมภาษีนะครับก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 214 บาทนะครับแต่อย่างไรก็ตามทางกสทช.ได้ยืนยันว่าต้องถูกกว่านั้นจึงได้ข้อสรุปที่อัตรา 160 บาทต่อเดือนรวมภาษีมูลค่าเพิ่มสรุปก็คือถูกลงมาประมาณ 50 บาทนะครับและให้ปริมาณข้อมูลอินเทอร์เน็ต 40 กิกต่อเดือนนาน 3 รอบบินซึ่งหลังจากนี้จะส่งแผนดังกล่าวให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือกระทรวงดีเสนอต่อครม.ต่อไปอย่างไรก็ดีแม้โครงการดังกล่าวจะลดค่าใช้จ่ายอินเทอร์เน็ตได้โดยตรงแต่กลับติดข้อจำกัดสำคัญก็คือประชาชนจำนวนมากยังใช้โทรศัพท์มือถือระบบ 2G ที่ไม่รองรับการใช้งานอินเทอร์เน็ตทั้งในแง่ความเร็วและฟังก์ชันพื้นฐานด้วยเหตุนี้กสทช.จึงเตรียมหารือเพิ่มเติมกับโอเปอเรเตอร์เพื่อออกมาตรการสนับสนุนการเปลี่ยนหรือการอัปเกรดอุปกรณ์ให้รองรับเครือข่าย 4G หรือ 5G ควบคู่กับแผนการยกเลิกการใช้งานเครือข่าย 2G และ 3G ที่อยู่ระหว่างดำเนินการ 2G นี้โดยปกติก็จะเป็นพวกโทรศัพท์กดปุ่มสมัยก่อนนั่นเองนะครับกำลังขอความร่วมมือจากผู้ให้บริการทุกรายเพื่อหาแนวทางออกแพ็กเกจสมาร์ทโฟนราคาประหยัดให้กับประชาชนได้เปลี่ยนเครื่องรองรับอินเทอร์เน็ตได้จริงนายไตรรัตน์กล่าวนี่นะครับนอกจากเขาจะหาอินเทอร์เน็ตราคาถูกมาให้กับกลุ่มบัตรคนจนแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังเตรียมหาโทรศัพท์มือถือในราคาประหยัดมาให้กับกลุ่มบัตรคนจนอีกนะครับเดี๋ยวก็รอดูนะครับว่าโทรศัพท์ที่เขาเอาเข้าร่วมมาตรการมันจะว้าวขนาดไหนนะครับ ขณะเดียวกันสำนักงานกสทช.ยังอยู่ระหว่างยกร่างประกาศใหม่เกี่ยวกับการกำหนดและกำกับดูแลโครงสร้างอัตราค่าบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ภายในประเทศเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพการแข่งขันและต้นทุนที่เปลี่ยนแปลงไปโดยสาระสำคัญก็คือการปรับค่าบริการขั้นเริ่มต้นหรือแพ็กเกจธงฟ้าที่เดิมจำกัดไว้ไม่เกิน240 บาทต่อเดือนให้มีราคาถูกลงโดยครอบคลุมเฉพาะบริการเสียงและอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงไม่รวม SMS และ MMS เพื่อสะท้อนพฤติกรรมผู้บริโภคในปัจจุบันสำหรับอัตราใหม่จะคำนวณจากรายได้เฉลี่ยต่อเลขหมายต่อเดือนของทั้งลูกค้ารายเดือนและแบบเติมเงินซึ่งจะช่วยให้ประชาชนได้รับค่าโทรศัพท์และค่าเน็ตในอัตราที่ถูกลงโดยจะกำหนดให้ผู้ให้บริการจะต้องมีแพ็กเกจธงฟ้าอย่างน้อย2ประเภทได้แก่แบบจ่ายตามการใช้งานหรือใช้เท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้นนะครับแล้วก็อีกแบบก็คือแบบเหมาจ่ายนะครับการปรับโครงสร้างในครั้งนี้ไม่เพียงคำนึงถึงต้นทุนที่แท้จริงของผู้ให้บริการหากแต่ยังส่งเสริมให้เกิดการแข่งขันอย่างเป็นธรรมเพิ่มความโปร่งใสและสร้างประโยชน์สูงสุดให้แก่ผู้บริโภคซึ่งแนวทางดังกล่าวจะถูกเร่งเสนอเข้าสู่กระบวนการประกาศใช้โดยเร็วนายไตรรัตน์กล่าว ในอีกด้านหนึ่งนายไตรรัตน์กล่าวว่าเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 68 ที่ผ่านมาสำนักงานกสทช.ได้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีโดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานซึ่งได้สั่งการให้สำนักงานกสทช.กำชับโอเปอเรเตอร์ไม่ให้นำโครงข่ายโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมายทั้งทางตรงและทางอ้อมต่อจากนั้นสำนักงานกสทช.ได้เรียกโอเปอเรเตอร์เข้าร่วมประชุมเพื่อย้ำให้ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเข้มงวดโดยมีประเด็นสำคัญ 3 ข้อได้แก่ 1. ให้ควบคุมสถานีฐานโทรศัพท์บริเวณชายแดนด้วยการจำกัดรัศมีการให้บริการหรือ cell radius แทนการจำกัดความสูงเสาสัญญาณเพื่อป้องกันไม่ให้สัญญาณล้ำข้ามแดนไปยังประเทศเพื่อนบ้านซึ่งเป็นช่องทางที่กลุ่มมิจฉาชีพอาจจะใช้ในกระบวนการฉ้อโกงข้ามชาติก็อาจจะมีสัญญาณเล็ดลอดไปให้กับพวกมิจฉาชีพนะครับแล้วสุดท้ายก็ส่งสัญญาณกลับมาหลอกคนในประเทศไทยนะครับ 2นะครับสั่งให้ตรวจสอบคู่สัญญาและพฤติกรรมใช้งานที่มีความเสี่ยงหากพบต้องระงับบริการทันทีและแจ้งกสทช.เพื่อติดตามขยายผลโดยหากเพิกเฉยจะเข้าข่ายมีส่วนร่วมรับผิดตามพรก.ป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 3. ห้ามผู้รับใบอนุญาตนำ IP address ที่จดทะเบียนในประเทศไทยไปให้บริการในต่างประเทศนอกจากนี้ยังเตือนว่าหากผู้ให้บริการรายใดเพิกเฉยต่อมาตรการดังกล่าวจะเข้าข่ายผิดเงื่อนไขใบอนุญาตตามข้อ 12.16 และอาจถูกพักใช้หรือเพิกถอนใบอนุญาตได้ตามมาตรา 64-66 แห่งพรบ.การประกอบกิจการโทรคมนาคม พ.ศ. 2544 ปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยีไม่ใช่แค่เรื่องของไทยอีกต่อไปแต่มันกลายเป็นวิกฤตระดับโลกที่กระทบเศรษฐกิจและความสงบของสังคมไทยโดยตรงเราจึงต้องเร่งมือและใช้ทุกเทคโนโลยีที่มีในการจำกัดขอบเขตสัญญาณให้ไม่ล้ำแดนเพื่อปิดทางให้ขบวนการมิจฉาชีพชายแดนโดยเฉพาะฝั่งกัมพูชานายไตรรัตน์กล่าวนี่นะครับสำหรับเน็ตคนละครึ่งที่กำลังจะมานี้นะครับเขาให้ผู้ถือบัตรคนจน 13.5 ล้านรายทุกคนนะครับแต่ ก็มีเงื่อนไขนะครับคือถ้าใครจะใช้นะครับก็ต้องจ่ายเดือนละ160 บาทนะครับถ้าใครมองว่าจ่ายไม่ไหวหรือว่ามันแพงหรือมีอยู่แล้วอะไรก็แล้วแต่นะครับหลายๆเหตุผลนะครับเขาก็ไม่ได้บังคับนะครับว่าท่านจะต้องเอานะครับผมดูจากความคิดเห็นหลายๆท่านนะครับบางท่านก็บอกว่าคุ้มนะครับอยากจะใช้บางท่านก็บอกว่าแพงนะครับก็ต้องแล้วแต่นะครับถ้าใครมองว่าถูกมันคุ้มก็ใช้ไปได้นะครับเขาก็ให้ทุกท่านนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดบอกว่าไม่คุ้มหรือว่ามันแพงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือไม่มีโทรศัพท์ใช้นะครับเขาก็ไม่ได้บังคับนะครับท่านก็ไม่ต้องเข้าร่วมมาตรการนี้ท่านก็ไม่ต้องเสียเดือนละ160นะครับวันนี้นะครับมีข่าวเกี่ยวกับมาตรการคนละครึ่งพัดที่อีก 2-3 วันก็เริ่มจะใช้สิทธิ์กันแล้วนะครับเท่าที่ผมได้พูดคุยสอบถามกับผู้ได้รับสิทธิ์หลายๆรายนะครับเรียกว่าจำนวนมากเลยนะครับเตรียมตัวจะเอาสิทธิ์ไปขายหรือจะเอาไปแลกเป็นเงินสดนะครับซึ่งการกระทำดังกล่าวนะครับเขาบอกว่าจะมีโทษถึงติดคุก3ปีเชียวนะครับแล้วก็ไม่ได้ติดคนเดียวนะครับเรียกว่าติดไปทั้งคู่นะครับทั้งคนซื้อคนขายสิทธิ์นะครับก็มาดูกันนะครับว่าที่ท่านจะทำเนี่ยมันจะติดคุก3ปีจริงหรือไม่นะครับ ข่าวนี้ผมเช็คจากที่ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยนะครับขายสิทธิ์คนละครึ่งพัดมีโทษจำคุกสูงสุด3ปีหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นข้อมูลของวันที่ 25 ตุลาคม 68 นะครับรัฐบาลย้ำเตือนประชาชนที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งพัดหากนำสิทธิ์มาขายให้กับผู้อื่นหรือหากร้านค้าหรือกลุ่มร้านค้าร่วมมือกับผู้ได้รับสิทธิ์หรือใช้สิทธิ์โดยไม่มีการซื้อหรือขายสินค้ากันจริงๆจะถือเป็นการกระทำที่มีความผิดฐานฉ้อโกงมีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับอันนี้เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 341 และก็ 342 นะครับแล้วก็จะถูกระงับสิทธิ์ไม่ให้เข้าร่วมโครงการอื่นของรัฐบาลรวมถึงต้องคืนเงินให้กับรัฐบาลด้วยนี่นะครับถ้าท่านใดโดนจับได้นะครับเขาจะขึ้นบัญชีดำแล้วต่อไปรัฐบาลมีมาตรการอะไรออกมาเขาก็จะไม่ให้ท่านเข้าร่วมตลอดไปนะครับ โครงการคนละครึ่งพัดมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาภาระค่าครองชีพในสถานการณ์เศรษฐกิจที่มีแนวโน้มชะลอตัวผ่านวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นสินค้าเพื่อการศึกษาหรือวัตถุดิบเพื่อเกษตรกรรมจากร้านค้าธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นและร้านค้าอื่นๆตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดโดยเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคม 2568 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 หน่วยงานที่ตรวจสอบกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีนี่นะครับเขาอธิบายวงเงินมาตรการคนละครึ่งพัดนะครับแต่ตรงนี้เขาอธิบายเหมือนกับว่าเป็นวงเงินค่าซื้อสินค้าร้านค้าธงฟ้าเลยนะครับแต่ตามความเป็นจริงก็คือวงเงินคนละครึ่งพัดนี้นะครับให้เอาไปใช้จ่ายที่ร้านค้าที่เข้าร่วมมาตรการคนละครึ่งพัดนะครับแต่เอาเป็นว่าสรุปแล้วก็คือการซื้อขายสิทธิ์หรือการเอาสิทธิ์ไปแลกเป็นเงินสดนะครับสรุปแล้วก็คือเป็นข่าวจริงแท้แน่นอนนะครับทั้งสองฝ่ายติดคุกสูงสุดก็คือ3ปีนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ขอเตือนไว้ตรงนี้นะครับถ้าท่านใดจะทำก็ไม่ควรทำนะครับหรือถ้าจะทำจริงๆนะครับก็อย่าให้รัฐบาลจับได้นะครับไม่งั้นอย่างที่บอกนะครับว่าเดี๋ยวอาจจะโชคร้ายนะครับ